ประสบการณ์การยืนรอตรวจโควิดเกือบ สาม ชั่วโมง ทุกคนจำข่าวเซี่ยงไฮ้จะล็อกดาวน์ได้ไหมคะก่อนล็อกดาวน์พวกเราก็ต้องมาตรวจโควิดกันซะก่อน
คะ ประชากรหลาย ๆ คนก็ต้องโดนตรวจโควิดแบบเรานะคะทำให้คนมาต่อแถวเข้าคิวตรวจกันเยอะมาก ๆ เลย
เดินเท่าไหร่ก็ไม่ถึงหางแถวสักทีคนแบบเป็นร้อยเป็นพันได้เลยนะมาตรวจโควิดเนี่ย
ตอนนั้นเป็นช่วงก่อนเซี่ยงไฮ้ล็อกดาวน์นะคะเป็นอะไรที่วุ่นวายและสับสนสำหรับคนต่างชาติอย่างเรามาก
มัน
ๆไม่รู้ว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างแวะเข้ามาดูซุปเปอร์กันหน่อยของแทบเกลี้ยง
ไม่ แอบ
shelf เลยนะคะ เหลือแต่พวกผลไม้ดูซุปเปอร์เสร็จก็ต้องมาต่อแถวรอตรวจโควิดกันไป
พอดู ซึ่งเป็นอะไรที่รอนานมากๆเลยนะคะ ห้านาทีขยับสองก้าวเนี่ยเมื่อยมากๆตรวจโควิดที่นี่ก็ใช้แค่โทรศัพท์เครื่องเดียว
การ ซึ่งสะดวกสบายสุดๆไปเลย
ใกล้ถึงคิวแล้วตอนนั้นยืนรอไปประมาณเกือบสามชั่วโมงก็คือเขาให้เราแปะชื่อแปะสติกเกอร์เองในขวดเลยอะไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเป็นอะไรที่งงมากๆเลยนะนี่เรามาต่อตรวจโควิดที่โรงพยาบาลจะเป็นการแยงจมูกสองข้างแล้วก็การตรวจในคอ
ที่พี อัน